ลูกเริ่มทานอาหารทะเลได้เมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้เป็นคำถามที่คุณแม่ถามกันเข้ามาว่า ลูกสามารถเริ่มรับประทานอาหารทะเลได้เมื่อไหร่ เพราะในช่วง หก เดือนแรกนะคะ คุณแม่ต้องให้ลูกดื่มเฉพาะนมเท่านั้น จะเป็นนมแม่ยิ่งดีที่สุด หรือจะเป็นนมผสมก็ได้ พอ หก เดือนขึ้นไปแล้วถึงเริ่มป้อนอาหารเสริม อาหารเสริมก็เริ่มจากข้าวบดก่อนนะคะ คุณแม่เริ่มทีละน้อย สังเกตอาการ มีปัญหาเรื่องของการท้องอืดท้องผูกหรือแพ้อาหารไหม ค่อยๆเริ่มทีละน้อยแล้วค่อยเพิ่มปริมาณมากขึ้น หากไม่มีอาการท้องอืดท้องผูกหรือว่าแพ้อาหารชนิดนั้น คราวนี้ถ้าคุณแม่อยากให้ลูกรับประทานอาหารทะเลจะต้องทำอย่างไรบ้าง การที่คุณแม่จะให้ลูกเริ่มรับประทานอาหารทะเลนะคะ แนะนำว่าควรที่จะเริ่มอายุลูกประมาณสัก แปดถึงเก้า เดือนขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็การที่จะเริ่มอาหารทะเลแนะนำว่าให้เริ่มที่ปลาทะเลก่อน ซึ่งก่อนที่คุณแม่จะเริ่มปลาทะเล แนะนำว่าให้เริ่มปลาน้ำจืดก่อนนะคะ ลองปลาน้ำจืด ปลาเนื้ออ่อน ปลาที่ไม่มีก้างบดละเอียดให้ลูกทานดูก่อนหากลูกของเราทานแล้วรับได้นะคะ ไม่มีอาการแพ้หรือไม่มีอาการข้างเคียง หลังจากที่รับประทานปลาน้ำจืด คุณแม่ถึงเริ่มให้ปลาน้ำเค็ม ซึ่งอายุประมาณสัก แปดถึงเก้า เดือนขึ้นไปจะเหมาะกว่า แล้วก็ปลาทะเลนะคะ ที่แนะนำให้สำหรับคุณแม่ก็คือเป็นปลาแซลมอน ปลาอินทรี แล้วก็ปลาทู ปลาทูน่าอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นปลาที่ควรจะเริ่มให้ลูกทานก่อนเป็นอันดับแรก เพราะปลาเหล่านี้จะย่อยง่าย มีโอเมก้าสามนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะแพ้เนี่ยมีน้อย เวลาเริ่มให้คุณแม่เริ่มทีละน้อยๆก่อน เป็นเนื้อปลาบดละเอียดนะคะ ปรุงให้สุกสะอาด เน้นย้ำนะคะว่าต้องสดสุกแล้วก็สะอาด ให้ลูกเริ่มทานทีละน้อยๆก่อนนะคะ ปลาเนี่ยคุณแม่สามารถให้ทานได้สักประมาณหนึ่งนะคะ ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาก่อนนะ เริ่มไปทีละอย่างนะคะ คุณแม่ปลาแซลมอนได้แล้วไม่มีปัญหา อาจจะเป็นปลาทู อ่า ปลาอินทรีก็ได้นะคะ สำคัญที่สุดคือต้องสดนะคะ คุณแม่ปลานั้นไม่ผ่านสารเจือปนของสารประหลอดนะคะ หรือว่าเป็นปลาที่ผ่านการค้างคืนมานาน อันนี้ไม่แนะนำนะคะ มีโอกาสที่ลูกจะเกิดระบบทางเดินอาหารที่ไม่ดีได้นะคะ เมื่อทานปลาได้แล้วไม่มีปัญหาแล้ว คุณแม่ก็สามารถให้ลูกเริ่มทานกุ้งค่ะ กุ้งก็เป็นอาหารที่ทะเลที่แนะนำสำหรับคุณแม่เช่นกัน เน้นย้ำนะคะว่ากุ้งต้องเป็นกุ้งสด แล้วก็ให้เริ่มทีละน้อยๆจริงๆ เพราะเด็กบางคนหรือผู้ใหญ่บางคนเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะแพ้กุ้งได้นะ กุ้งนั้นจะต้องสดไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มีสารประหลอดนะคะ สดใหม่นะ ยิ่งสดสะอาดใหม่ได้ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ สำหรับอาหารทะเลที่สามก็คือปลาหมึกค่ะคุณแม่ ปลาหมึกหรือว่าหอยนะคะ คุณแม่สามารถให้ลูกทานได้แต่ลูกควรที่จะอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะคะถึงจะรับประทานปลาหมึกหรือหอยได้เพราะว่าจะย่อยยากกว่านะคะแล้วก็มีโอกาสแพ้ได้สูงเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะหนึ่งปีขึ้นไปถึงให้ลูกเริ่มทานปลาหมึกเพราะเป็นไงคะเหนียวด้วยนะคะปลาหมึกหรือว่าหอยเนาะหนึ่งปีขึ้นไปควรจะให้ลูกทานนะปลาหมึกก็มีประโยชน์นะคะคุณแม่มีโอเมก้าสามมีวิตามินอีมีธาตุไอโอดีนเนาะสำหรับพวกอาหารทะเลนะคะถ้าลูกของเราทานได้แล้วไม่แพ้ก็ค่อยๆนะคะให้ทานไปทีละอย่างแต่หากลูกของเราทานแล้วนะสงสัยว่ามีอาการแพ้ต้องรีบไปโรงพยาบาลต้องหยุดอาหารนั้นทันทีถึงแม้ขณะที่ให้ที่ป้อนอยู่นะคะมีอาการแพ้เกิดขึ้นต้องหยุดแล้วพาลูกไปโรงพยาบาลอาการแพ้ที่เราจะสังเกตได้หนึ่งนะคะก็คือมีผื่นคันขึ้นตามตัว ระหว่างรับประทานอาหารนะคะภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังรับประทานอาหารก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อันที่สองคือริมฝีปากอาจจะบวมหรือชาขึ้นแบบทันทีทันทีทันใดนะคะขณะทานอาหารอยู่ก็ได้อันที่สามก็คืออาจจะมีภาวะเรื่องของระบบทางเดินหายใจที่ลำบากหายใจคลืดคลาดด้วยก็มีนะคะให้เราสังเกตอย่างใกล้ชิดอันที่สี่ก็คือเอ่ออาจจะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายท้องเสียไหมถ่ายเป็นเลือดไหมอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ต้องสังเกตให้ดีๆหลังจากที่ลูกรับประทานอาหารทะเลไปแล้วนั่นเองค่ะข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วหากคุณแม่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์สำหรับคุณแม่ดูแลครรภ์มีสอนให้ความรู้ในกลุ่มปิดนะคะตั้งแต่แรกเกิดเลยอ้อตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เลยจนถึงคลอดแล้วก็มีไลน์ส่วนตัวของโค้ชถามตอบปัญหาการที่เกิดขึ้นตลอดที่อยู่ในคอร์สตลอดตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนคลอดเลยแล้วก็คอร์สการเลี้ยงลูกโค้ชก็สอนความรู้ในกลุ่มปิดเลยนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งปีแล้วก็ในตลอดระยะเวลาที่อยู่ในคอร์สนะคะสามเดือนโค้ชมีไลน์ส่วนตัวให้ถามปัญหาอาการที่เกิดขึ้นของคุณแม่แล้วก็ลูกหลังคลอดด้วยเนาะหากคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามราคาสอบถามรายละเอียดหรือสมัครเข้าคอร์ส inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ